สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Namakaranubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate.
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
นะกาเลนะธัมมาสากจาเอตมังคลมุตตมังตโพจะพระมจริยจะอริยสัจจานทัสสนะ
แต่มีนภาที่ดีที่ไม่มีใครตี ที่ได้ฉันจะไม่บังใครจะเลยจริงด้วยใจ ไม่ครั้งกัน แต่ก็เข้าใจ สิ ดูเลยเราอีดาคุ้มที่หุ่นใจ จะจอมว่าคือเรื่องมาใหม่ โดยบ่สู้ใจจะพบได้ลอย ไม่อาจจะเจอจะสูญเสียแต่หัวใจก็ยังยิ้มได้ทุกที ขอบคุณสนามขอบคุณทีมงานที่ต้องมาลืมกันไว้ เราจะไม่ลืม Hey ใจไม่ใช่แค่เกม MC Now I เธอเต็มหมดจนก้าวมา จากคนที่มันตาสวนที่ที่เจ็บ เจอชื่นใจที่ไม่ยอมกูใจ เป็นความสุขที่ดีที่ไม่มีใครดี อันดีพาสองโลกของเราที่แต่เก็บกันด้วยใจ ไม่มีวันจบ ไม่มีวันจบ ไม่มีวันใจ ไม่มีวันจบ
พี่หลุยนี่แค่
ความสวยความสวยพี่ เดี๋ยวน้องก็ไม่สวย
ใจไม่ใช่แค่เกม MC Now I เดี๋
ยวตัดแล้วถ่ายไม่ได้นะครับ
ไม่น่าเห็นแล้ว
ไม่น่าเจอแล้ว
เพลงบอกไม่ใช่แค่ปืนกับสีแต่ความสุขดีๆที่ไม่มีใครตี อันนี้พี่แต่สองกันและพังเราที่เราที่รู้และใจ ไม่มีวันจบ
คนผิด ทางนี้ก็ได้เหมือนกัน
มีรอยยิ้มมาส่งในช่วงเคยบอกหลังสิ่งว่าทำเนสีแปดก็เปลี่ยนพลัง ทางไม่ได้มาคือเกินกันทำมาแบบฝันแรงใจให้กัน เสียงหัวเราะ จางคำขอไต จริงด้วยใจ ไม่ใช่เพราะชนะ
วันนี้เป็นวันดีนะครับ ก็วันนี้ที่สนามนะครับ Speed Airsoft นะครับทำบุญสนามนะครับ ก็ตอนเช้าเราก็ทำบุญกันไปแล้วนะฮะแล้วก็ไปสัมภาษณ์ แล้วก็คุยกับเพื่อนๆนักกีฬานะครับ ที่มาร่วมทำบุญกันในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าไป สัมภาษณ์ใครบ้างนะครับ แล้วก็อวยพรสนามยังไงกันบ้าง ไปกันครับผม
ขอให้กิจการ สนาม Speed Airsoft Painball เจริญรุ่งเรือง มีลูกค้าเข้าเยอะๆนะคะ
รุ่งๆนะคะ อย่าย้ายไปไหนนะคะ ใกล้ๆบ้าน
สวัสดีครับ วันนี้ทำบุญสนามขออนุญาตทีมดากอนอวยพรสนามหน่อยครับ
มึงเลย
<laughs>
ขอให้ลูกค้ามาเยอะๆครับผม พี่น้องรักใคร่กลมเกลียวสามัคคี
ขอบคุณครับ
ขอให้สนามมีลูกค้าเยอะๆครับ ทุกคนก็จะได้มีคนมาเล่นเยอะๆนะ
นี้เป็นวันที่ทำบุญสนามครับในรอบหลาย ๆ ปี ก็หวังว่าสนามจะมีสิ่งดีๆที่เกิดมานะครับ แล้วก็อยากให้สนามอยู่คู่กับ นักกีฬาเพนบอลทั่วไปนะครับ ขอให้ เจริญเจริญนะครับ แล้วก็ นำเสนอในสิ่งที่ดี ๆ ให้กับ วงการเพนบอลต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณ
วันนี้ได้บุญเยอะเลยครับแล้วเดี๋ยวน่าจะไม่รู้ว่าจะแข่งกันไหว จะซ้อมกันไหวแบบว่านี่ซัดไปเยอะกับข้าว จบด้วยของหวาน ทุกคนได้บุญครับ ขอบคุณพี่เอกมากนี่
ขอให้
พี่ไม่อยู่ตรงนั้นพี่
สวัสดีครับอวยพรว่าไงดีพี่
เอ้า
ขอให้สนามอยู่ กับพวกเราตลอดไปนะครับ จนพี่โอตายไปเลย พี่โอตายไปเลย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
ขอบคุณครับ
ครับ
ยังไงดีวะ ไม่ถนัดเลยว่ะขอผ่านได้ไหม
ไม่ได้แล้วพี่เปิดกล้องแล้ว <laughs> อวยพรให้กันหน่อยพี่ นิดนึงครับพี่
เขาเรียกอะไรนะทำบุญสนามใช่ไหม
ทำบุญสนามครับ แล้วก็ถือเป็นการอวยพรสนามให้หน่อย
ก็สนับสนุนผู้เล่นด้วยสนามที่ดีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ครับ ขอบคุณครับ
ดูเลโรอีดาคูที่รู้ใจ จงว่าคือเรื่องราวใหม่ โดยมาสู่ใจจะทำได้ลอย ไม่อาจจะเจอจากจะสันสี
รอแล้วครับใจร้อนครับนักกีฬาใจร้อน
ขอบคุณสนามขอบคุณทีมงานที่ต้องบำรุงกันไว้ เราจะไม่ลืม ใจไม่ใช่แค่เกม MC
โปรเจกต์ปีหน้าทำปัญญาด้วยนะ โปรเจกต์ปีหน้าทำปัญญาด้วย รุ่นจัสติน
ความสุขที่ดีที่ไม่มีใครตี MBR ซอฟต์เวอร์ของเราที่ตะเกกันด้วยใจ ไม่มีวันจบ